สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวเพจกฤษดาโค้ดคานะคะ
น้องไม่ได้ดูโทรศัพท์
มาพบกับเต๋าและปุ้ย แบรนด์ของ Suzuki นะคะ เล็กสุดแล้วของ Suzuki นะคะสำหรับ
เนาะ
Suzuki นะคะ Celerio รุ่นนี้นะคะ บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็น
Celerio เครื่อง หนึ่งพัน เนาะคันนี้นะคะ เป็นตัว
อืม
จี แอล นะคะ ก็คือตัวรองท็อปนั่นเอง
ค่ะ นะคะ
ปีสองพันสิบแปด
ใช่ค่ะ
ราคาอยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
อ่า
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆ ห้าพัน ต้นๆนะคะ ตัวนี้ เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ
เนาะ
รถสวยใหม่ไม่น้อย สีเดิมทั้งคันเป็นรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล
ใช่แล้วอ่า
นะ เกียร์ออโต้
ดูไฟใสวิ้งกระจังหน้าเขา นี่เลยค่ะ นี่โครเมียมดำเนาะ
ใช่
ตัวนี้ของเขาเป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ เพราะว่าเป็นรถปีใหม่ยังใช้งานได้อีกยาว นี่มือจับ อ่า เดี๋ยวเราให้ดูไปรอบๆยางก็ยังใหม่
อ่ะมา สีขาวนะคะ
สีก็สีเดิม สีขาว
นี่นะคะ สีขาวสวยนะคะ
อ่า
สีนี้นะคะ เป็นสี สีขาวเรียกได้ว่าเป็น เป็นเหมือนเป็นมุกเหมือนกันนะน้องปุ้ยเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
อ่า เป็นสีขาวมุกด้วยนะคะคันนี้นะคะ
โอ้ เนาะ
สีขาวปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับ Suzuki Celerio ห้า ประตูเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ
โอ้
อืม ได้ความอเนกประสงค์ด้วยน้องปุ้ยนี่
แล้วทรงมันโป่งด้วยนะคะคือนั่งแบบขายาวๆนี่ไม่ต้องกังวลเลยนั่งได้สบาย
ใช่แล้ว อืม เห็นไหม พับค่ะ
ถ้าดูอยู่ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เราได้เลยนะคะ
อ่า นะคะ
โอ้โหใหม่มากข้างใน
แล้วก็ <laughs> ใช่ไหม เหมือนป้ายแดง
ใหม่กริบเลย
ค่ะ นะคะ โอ้โห ภายในเป็นจะเป็นเบาะลายตุ๊กแก นี่นะคะ
นี่
เบาะใหม่มากนะคะ ยัง ยังคงกลิ่นความใหม่อยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยับ รอย รอยย่นเลยนะคะ
แล้วก็ได้ออปชั่นด้วยน้องปุ้ย
ใช
ตัวนี้นะคะ
่
เป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะ
อ่าฮะ
สบายมากเลย แล้วก็ภายในเป็นเครื่องเสียง คือล้ำจริงๆนะ ไม่ใช่แบบว่า
เนาะ
รถเล็กอย่างเดียว ถูกอย่างเดียว ปีใหม่อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์นะคะ accessory เขาต้องครบด้วยนะคะ เครื่องเสียงเล่นได้หมดทุกอย่างเลย เอ ยู เอ็กซ์ ยูเอส
ค่ะ
บี นะคะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีถุงลมนิรภัย สอง ใบก็คือ Airbag แล้วก็เบรก
อือฮึ
เอ บี เอสคือถือได้ว่าออปชั่นเขาครบเลย
ใช่ค่ะ ใช่
นะคะ
แหมโอ้ยเรียกได้ว่าแบบ
โอ้
คือน่าใช้น่าขับจริงๆเนาะถ้าใครที่หารถอีโค่คาร์อยู่นะคะ
ดูให้หน่อย
นี่เลย ก็เรามีสองสี
ฮะ
เรามีทั้งสีขาวแล้วก็สีแดงเนาะ ปีก็ประมาณปี สิบแปด สิบเก้า
เฮ้ย
ราคาพอๆกันเลย
ลืมใช่ไหม
ถ้าใครชอบเป็นสีสดๆ สีแดงเราก็มีให้เนาะเซเลริโอ
อ่ะนะคะ เรามีทั้งหมดกี่สี
โอ้ ตอนนี้เหลือสองสีสีขาวกับสีแดงอ่ะฮะ
ตอนนี้เหลือสีแดงกับสีขาวนะใคร ใครสนใจสีไหนทักมาได้เลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ ปี สองพัน
สิบแปด
อ่ะราคา
ราคาสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ
โอเค
อ่า ตัวรองท็อปนะคะ ตัว จี แอล เนาะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ
ใช่แล้วนะคะ
อ่า
โทรมาเลย